ชมพู่ อารยาเช็คอินยูนิเวอร์แซล ซูมกางเกงใกล้ๆ แล้วร้องโอ้โห คุณแม่ซุปตาร์ลูกสาม ชมพู่ อารยา ภรรยาสุดที่รักของน็อต วิศรุต แท็กทีมเพื่อนสนิท พลอย ชวพร เหินฟ้าเช็คอินประเทศสหรัฐอเมริกา จากภาพจะเห็นว่าเพื่อนซี้สองคนตะลุยเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน เหมือนวัยรุ่นจับมือกันเที่ยว เด็กๆ ยังต้องยอมแพ้ โดยเฉพาะเรื่องของคอสตูมแฟชั่นเซ็ตของทั้งคู่ที่เห็นแล้วต้องว้าวทุกชุด และที่นำหลายคนฮือฮาสุดๆ เมื่อชมพู่เช็คอินเที่ยวสวนสนุกยูนิเวอร์แซล เพราะมาสวนสนุกคอสตูมของเธอที่จัดมานั้น บอกเลยว่าแมทกับสถานที่มากๆ โดยเฉพาะกางเกงที่สาวชมพู่สวมใส่ว้าวมากจริงๆ เพราะซูมชัดๆ จะเห็นตุ๊กตาตัวเล็กตัวน้อย ถูกประดับอยู่ที่กางเกงเยอะมาก เห็นแล้วแอบขนลุกเบาๆ เพราะใช้ตุ๊กตาเยอะมาก สมกับเป็นตัวแม่รันวงการแฟชั่นจริงๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ